สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวิ่นเว้อวันนี้นะคะ เราจะมาฟังเพลงของวง ATEEZ นะจ๊ะ ชื่อเพลงอ่านไม่ออกจริงๆอ่านว่าอะไรฮาลา
ฮาลาเซีย
HALAZIA คิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ เอาเป็นว่าไปดูกันจำชื่อไม่ได้แล้วนะ เมื่อก่อนคือจำได้ครบเลยนะ เอาอย่างนั้นเนาะ <laughs> ชอบค้างอีกแล้วที่ฉันทำไปเมื่อกี้คืออะไรค้างใส่ฉันอีกแล้วเขาอันนี้ไม่ continue จากเพลงที่แล้ววะเนี่ย
จำไม่ได้แล้วด้วยนะว่าเพลงที่แล้วเป็นยังไง
มันมี feel ประมาณเนี้ยหรือเปล่าวะ ไม่ไม่ไม่คนละ feel กัน
แล้วแต่เหมือนมาถ่ายที่ไทยปะเฮ้ยใช่วงนี้ปะ
เหมือน
มันจะมีเซตหนึ่งอะที่เป็นตึกร้างอะที่มีคนพูดกันอะ
โอ้ตายแล้ว มีมีมีซับอะไรไหมฮาฮาฮาลเซียอืม
ตาย
เราแตกแตนมากเอามาแล้วอือดีมาก
ถ่ายที่ไทย
อ่า
น่าจะใช่นะ
ถ่ายตอนไหนอ่ะ
เนี่ยอีตึกร้างอันเนี้ยที่คนพูดถึงอะ
อ๋อ อ๋อเออ ที่ตึกร้างบ้านลำพ
เออูเออเพราะฉะนั้นฉันเลยคิดว่าอีที่เป็นตึกข้างบนนั้นน่ะน่าจะเป็นของไทยแหละ
ประเด็นนะคือตึกร้างนั้นอะโคตรอันตราย
ใช่คนก็ยังบอกว่ามันมันอันตราย
แต่เพลงดีมากเลย
สไตล์เขาเลย
อืม
นะ
อือหือฉันคิดถึงเขาไม่ได้ดูนานแล้ว
หล่อมาก
เขาชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ยลืมไปหมด ประเด็นอะนะทำไงเอ่ยให้เหมือนให้เหมือนกลายเป็นเซตอะเข้าใจปะถ่ายยังไงให้เหมือนเป็นเซตอะคือแบบทำดีมากอือหือฉันว่าถ้า ATEEZ ได้เป็นวงที่มี เอ็ม วี จะมีคอนเซปต์ตลอดอะแต่เพลงก็แบบ
เอ็ม วี เล่นใหญ่เสมอ
อืมแล้วก็จะมีคอนเซปต์ว่าอัลบั้มเนี้ยฉันจะเป็นคอนเซปต์นี้นี้อะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ตามเราเลยไม่รู้ว่า
อืม
อัลบั้มนี้คอนเซปต์อะไรอะไรเงี้ย แต่เพลงดีมาก โอ้ยหล่อหล่อมาก หล่อทุกคนเลยวะ อือหือ มันต้องเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง ที่มันเกี่ยวกับไอ้ตัวนั้นอะอีตัวคล้ายๆหุ่นไลก้า หรือว่า HALAZIA คือเป็นเมือง
ไม่มั่นใจ
หรือว่าอี HALAZIA อะไรนั่นอะมันเป็นแบบว่า ตัวทำลายความมืดมิดอะไรอย่างงี้ปะ ต้องการแสงสว่าง ทำไมเป็นสารที่เหมือน
การครอบงำอะไรเปล่า
เออ ที่น้ำมันนะมันตกลงมาใส่อะ
ได้เห็นไหมว่ามันจะเหมือนเป็นคราบอะไรที่แบบแตกออกไป
อืม เป็น เอ็ม วี ที่มีเงื่อนงำ แต่อันเนี้ยคือสวยเนอะพอเวลาถ่ายออกมา แต่อันตรายเนอะ เพราะมันเป็นเหมือนห้าง มันเป็นห้างร้างนี่ใช่ป่ะห้างแบบมันมันเกือบสิบปีแล้วอะ
อืม การเฟดออกไปน่ากลัวมากค่ะ
จริง เหมือนโดนผีหลอกอะ เอาล่ะทุกคนคือเมื่อกี้ก็คืออ่ะแบตหมดนะ ก็ก็ต่อเลยแล้วกัน ก็ คิดว่าเพลง HALAZIA เออ เพลงมันแบบว่าค่อนข้างที่จะติดหูแล้วก็ทุกคนคือหล่อมากหล่อแบบหล่อตะโกน
เท่มาก
ใช่
แบดมาก
เอ็ม วี คือทำดีทำดีมาก แต่ว่าอยากรู้ว่า คอนเซปต์ของ เอ็ม วี นี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องไปตามหา เพราะว่า ATEEZ เขาขึ้นชื่อในการวางคอนเซปต์ อืมหมายถึงว่าฉันฉันเดาเอานะ จากการที่ฉันดูรายการ Kingdom อ่ะ
เขาน่าจะมีเส้นเรื่องอะไรที่อยากจะสื่อแหละ
เออที่อยากจะอธิบาย
แต่ว่าอย่างพวกเราอย่างงี้ก็คือแบบ
ต้องใช้เวลาเยอะอะ
เราไม่ได้ตาม
อืมไม่ได้ตามวงนี้
อืม
แล้วก็จำชื่อไม่ได้เราด้วย แต่เอาเป็นว่าหล่อทุกคน ถ้าใครจะขายขันเลยขายมันเลย
คนคงบอกว่ากูขายหลายรอบแล้วค่ะ
เออแต่บางทีมันก็ลืมไงต้องเข้าใจว่าสมองสมองตอนนี้ขนาดเนี้ยพูดวงนี้ยังพูดอีกชื่ออีกคนหนึ่งที่คล้ายๆกันเลย เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ฟังต้องไปฟังกันนะคะ ห้ามพลาดตอนนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย